P R will claim
นี่ไม่เตล
through depth, leadership.
รถอะไม่รถอะไม่ต้องนั้นเลยรถอะเอาไปรถที่มันไปห้างดีกว่า
รู้สึกแหลกนิด
ไม่ต้องไปแล้ว
And this is
ๆกดอัดปุ๊บแหลกนิดๆเป็นขอเวลา
มึงจะ supporter มาทำไม
One of them has
เออเอาไปทำไม
กูบายอ
ที่อะไรไม่ได้สักอย่าง
กดบายอ
tracker to it. We'll deal with it down the line.
โอ้
Hawks H U D initialized.
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่เกม Payday สอง
เอ้ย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 
That has the voting machine.
อะอะไร
ไม่มีอะไร
สวัสดีครับ
โอ้
เข้าระบบ โอ เอ็ม Master แล้วก็สหายร่วมรบนะครับมีเอ่ออะไรบ้างวะมี
โอ้
โอ เอฟ Master แล้วก็อืม
Let's rock and roll.
Framing Master อะไรอะ
บายบายขอไปก่อนนะ
อ่ะเออ
แล้วจะเตียวเข้าทำไมวะใส่ชุดบูมา
แป๊บนึงแป๊บนึงเอฟ พี เอส แม่งเด้งไอ้สัตว์แป๊บนึง เอฟ พี เอส สูง
โอ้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 สัตว์
โอ้โอ้ยแหลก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 
ไอไอใครวะใครวะ
นึง
About which truck is carrying the voting
รู้สึกว่า เอฟ พี เอส จะขึ้นสูงอยู่
กูต้องสงสัยว่ะ
Check computers.
ดีมาก
Anything you can
ทุบหัวแม่งเลยกูไม่ได้เอาปืนเก็บเสียงมากูไม่ช่วยอะไรมึงละ
โอ้
Nothing on this end. Probably just someone on the line.
ก็เพิ่งเก็บเสียงมา
อืม
แต่ใส่ชุดบู
กูเอาลูกโม่เก็บเสียงมามั้งนะฮะ
Look around.
เออโผล่มาด้วย
Clues that'll
เก็บได้นะมึง
ไม่วอ
matching their
อ๋อวอไปแล้วลืมไปลืมดูขอโทษตอนนี้พวกตอนนี้พวกผมจะมา stealth ด่านนี้กันนะครับมั้ง
ในใจสเตล
แน่ใจมากที่จะมา stealth
โอ้ กูโดนเห็นแล้ววะไม่เห็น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 
เราจะไม่ยอม
กูเจอของดี
Guard. All right.
เราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขของมาของมหาปวงชนชาวชาว
โอ้ แม่ไม่น่าเข้ามาเลยมึงขอ
แม่จ๋า
ขอเวลาสตาร์ทแป๊บ
แม่แม่
Showing where the trucks are headed.
ตัดตัดใครเห็นใครวะเฟรมเห็นมึงใช่ไหม
โอ้ย เรียบร้อยเก็บละ
ไม่ทันแล้วน่ะ
They've seen you. The trucks are moving out.
กล้องกล้องเห็นรู้สึกว่ากล้องจะเห็น
Rock and roll.
ให้อีกูเสียเติ้ลเออภูภูดูไปเลย
Get down!
บูแม่งเลย
กูไปเอง เติ้ลดูเลย
Partitioned across two servers.
โอ้โห
พูดระวังระวัง
แม่งเลย เออโอ้โห
เปิดนี้ดีๆว่ะ
ไอ้นั่นนะ
โอ้โห
ไอ้ตัวไอ้ตัวสวิตช์ไฟมันอยู่ตรงไหนบ้างคุมคนละที่เลย
ผมก็ไม่รู้
ช่วยกันหาก่อนเดี๋ยว
มาละมาละคอปเตอร์มาแล้ว
บนให้แม่งเลยโอเคอยู่ตรงนี้เดี๋ยวคุมบนให้
ผมอินดี้
เดี๋ยวสุดห้องนี้นะ
ผมอินดี้
กระสุนอยู่นี่
โอเคโอเค
วนแหลกแหลกวางกระสุนแม่งแหลกเลย โอเคไงครับ
ไม่เป็นไรอันนี้ดีกว่าทางขึ้นมันมีทางเดียว หรือสองทางวะเออสองทาง
ถ้าไอถ้าไอบ่อยหรือเสียงเบาขอโทษนะครับผมไม่ผมไม่สบาย เฮ้ยหวัดจะแดกกูเมื่อไหร่
ก็แค่ไม่สบาย
อ้าวกูอัปเกรดบิวแล้ว
โอ้ใกล้ดี
บิวไม่เงียบเลย
อ๋อ
เลเซอร์ลาก
There's an extraction team coming for the civilians.
เอาเฮ้ย
Stay sharp.
ใครเก็บวะ
โอ้ยจะเป่าว่าง
Power's back. Get to the terminal and restart the download.
อยู่เฝ้าบน เฝ้าล่าง
โอ้หัวขาดเลย
ด้านบน
Follow me! Hands where I
ถ้ามีเลเซอร์มานี่กูจะกรี๊ดแตกนะไม่ใช่ ไปพูดงั้นเดี๋ยวมันมา
Drop your gun! Drop it!
ทำไมไม่โดนวะเออ
Good luck, everybody.
กลับบ้านไปหัดกลับบ้านไปหัดยิงปืนมาใหม่ไป
วัด แม่ไหม แล้วทำไมไม่อัพโหลดวะอ๋ออัพโหลด ตรงด้านหลังมามาละมาละ
ไม่จะมาละมันมาละ
ใช่แล้วกูก็โดนลุมเนี่ย
แล้วคุณก็หาที่หลบสิครับ
เออตาย
ปล่อยมัน
โอ้
ทำงานยังไงเก็บไม่สะอาด เดี๋ยวกูให้ติดรอเลย
มันดีว่ะ
รู้สึกว่าทางกูจะเงียบเหงามากเลยว่ะเฟรม
อ่า
They cut the power to the network.
power power
You need to get it back on.
จะ อ่า
ไปแล้ว
Now get back to the terminal and restart the download.
อัพโหลดอัพ โหลด ไอ้เฟรมมาเฝ้าบนแบ็คกูเฝ้าด้านล่างให้ไหม
โอเคโอเคโอเค
ลากไม่ต้อง ก็ได้ลากเราพออยู่
That city network will transfer the database faster if you can keep the cops from pulling the plug on it.
เออคุณคุณคุณมินครับ
โอ้
They've had enough. They're going to
มันจะแดก
เจอละมันอยู่ไหน
จะแดกหัวกูแล้ว ไอ้รถแม่มัน
เดี๋ยวเราพี่แว่ผ่าน
ดรอปดรอปดิไอ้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 บอกให้ดรอปไง อย่าฆ่ามันฆ่ามัน
Power's down.
จะ
โอ้
Look for the circuit box and get it back on.
ดาว
โดนลุมเมื่อกี้
Now, return to the terminal and give it a kickstart.
อะไรวะ อ๋อแล้วสไน
ขึ้นเข้า
สไนสไน sniper เว้ยหาทางเข้าไม่เจอ
เอ็มเจ็ดเอ็ก เดี๋ยวต้องมีสิ
ก็ว่าอะไรอยู่ มีสไนละ
เซอร์ว่ะเซอร์ว่ะ
ไหนเซอร์อยู่นะโอ้ไอเขียวนี่ไอเขียวเขียวอ่ะไอเขียวอ่ะ
เรียบร้อย
ไอเขียว
สไนดาว
อีจะทำอะไรจะทำอะไรทำอะไรทำอะไร ยอมละหนึ่งตัวยอมละหนึ่งตัว
โอเคเก็บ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 
โอ้ เฮ้ยไอ้นี่ ลองดูเราจะดูซิปิคอลให้กูไหมเอาชิบหายกระสุนหมด เฮ้ย สต็อป
Stop the gun.
ใครไม่งยิงนักหนาว
โอ้โอ้อย่าบิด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 อยากที่จะมาบิดนะมึง
มีมาฆ่ามาปิดแล้ว
เรียบร้อยมาแล้วมาละเฮ้ยเด็กตัว
เฮ้ยเรามากันห้าคนนะเพื่อนสบายใจได้
ห้า เฮ้ย sniper
ประมาณห้า โอ้โหไว้ศพแม่งบินอยู่ในลูกโม่เลย ด่านแรกเดย์แรกความจริง stealth ได้แต่ไม่ไม่ stealth กัน อ่ะไอ้นู่นก็บอกอยู่ใหญ่กู
โอ้
ไม่เอามันเป็นพวกเหรอ เพื่อนเพื่อนเอามือกุมหลังมาตั้งนานแล้วนะ
แวมแบก
นู่นอ่ะเห็นไหมน่ะคุกเข่าอยู่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราไม่มี skill
อ๋อไม่มี skill ลืมไป อืม
มีระเบิด
สัตว์เห็นลักษณะ
ทำไมยิงไม่ค่อยเข้าเลยวะ
สัตว์เย็ดแย่
ขอกระสุนหน่อยละกัน
เสร็จยัง
ไอ้ที่ตัวที่กูจ้างมันนี่มันคงไม่ทรยศกูใช่ไหม
<laughs>
ถ้ามันแบบทรยศมาปิดไฟนี่โอ้โหเชี่ยนะ
อีกสามสิบอีกสามสิบ
สามสิบวิ เนี่ยลงฮอตฮับ
ไม่เป็นไรแป๊บเดียวเอง เพราะทันนี่ดีแท้ ดีแท้
มันมันมันดีตรงที่มันบอกเวลาให้บอกเลือกแค่นั้นแหละ
สไลด์ทำไมชอบยิงกูวะวะ
เอาก็ก็ว่าก็มันเป็นห้องเป็นสายโค้ดไงเออสายเซนเซอร์
เรียบร้อย อะไร
ทำงานเรียบร้อยทำงานไม่เรียบ
sniper down one
งานไม่เรียบร้อย
อ้าว sniper หาย
การค้าระวังบ้างโอเค
The first half of the database is downloaded.
เรียบร้อย
Looks great, but it's not complete.
เอาอี กรอบไหม
ไม่อีกรอบนึงไม่ เตียวเกลียด
You can haul ass now or stay and download the whole database.
อ๋อจะจะ stealth ใช่ป่ะ
Your call.
อ้าว stealth หรือไม่
โอเค
stealth เมื่อกี้บอกไม่เตียว
ไม่เตล เตลทำไม เอา warehouse ดีกว่า
ก็ไปดิ
warehouse มันง่ายดิ
โอ้แล้วยาก warehouse ก็ hack เสร็จก็ต้องไปคอมพิวเตอร์อีกอะ
เอาไม่เป็นไรไม่ชอบการรออยากดู
โอ้โอ้โอ้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าระวัง
เห็นโคกเกอร์สองตัวว่ะ ล้าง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  มาละ
โอ้
A hostage rescue attempt is underway.
สามตัวโอ้โหเนี่ยเห็นไหมตอนนั้นที่กูตายเพราะอย่างเงี้ยเฟรม
กูเข้าใจละ
ตอนแม่เล่นเล่นกันโอ้โห
ใครยิงใครยิงใครยิง ง่ายว่ะ
You did it loud, and you did me proud.
รู้สึกรู้สึกชิลมากเลยที่ไม่ ใคร ดาว
Now, let's see if all that bang bang was worth it. Half a database is better than one, so...
เซฟ
ชิล ไม่มีใครดาวนะครับมั้ง
มันนี่ไม่ใช่ warehouse นะ
เหรอ
อืม
ไม่เป็นไร
ได้หมดได้หมด
ได้หมด ขอเวลาไปซื้อคีย์บอร์ดใหม่แป๊บ กดตัว E ไม่เข้า
เอสบาร์กูเสียเฉยกระโดดไม่ค่อยขึ้น
กูกดตัว E ไม่เข้าอ่ะ
ความจริงมัน stealth ได้นะ
พูดจริงนะ I am back Doctor Back ไม่เคย เห็นใช้เลย
I couldn't locate the right truck through the shipping data you uploaded, so we won't be able to intercept those voting machines.
รู้แม่งต้องใช้กัน แน่นอน
However, we can still keep the elephant sweet.
ด่านนี้แหละต้องใช้ ระเบิด ก็ต้อง เข้าไปเอาเงิน
There's a bank next to the polling
เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
ออกมา
place. We're going to hit it, except we're not.
เอาภู มีมีแต่ อี เอ็ม ซี เหรอภู
Not really, because the real goal is hitting the server with the polling results next door.
อืม
Hit the bank, open the vault, all that stuff.
เอาคัมแบ็กซื้อด้วย ก่อน แอมโมเอาที่กูนี่
But remember that the real objective is
อันนี้ไปก็ได้
เอา
ฟ้า
fucking up that polling place.
ซื้อๆไปเถอะ
ซื้อซื้อไม่สงสารเฟรมเนี่ยแม่งต้องไปเอาเงินไปเข้าอินเฟรมัสอีกต้องเงินไปจ่ายค่าภาษีประชาชนอยู่
Hawks H U D initialized.
เฮ้ย
อันนี้คือพูดด้วยความ
ผมฮอตไลน์
Politics can be a bastard, but the beauty of it...
สงสารใช่ ไหม โอ้โอ้
ภาษี
Remember, we're here to make it look like a bank robbery.
โคตร แพง ไปว่าปะ
If some
เร็วป่ะ
Do a little
กาดสิบแปดคนวอลได้
election equipment gets destroyed in the
I'll be back
สี่รอบ
process,
shortly.
that's too bad.
ไหวอ่ะ
And it would be a real shame if voting results became
มันจะ อันเลิศตั้งแต่ตอนแม่งเดินเข้ามา
unusable somehow.
เดินเดินเดินเข้ามาถึงห้องก่อนแล้วค่อยว่ากัน
Keep it low.
รู้สึกมาร์คฟิลเดี
The voting results are stored on a nearby server.
ยนนี่รู้สึกมันจะเป็นคิวนะ เฮ้ยเข้าลงน้ำไม่ได้
Find it and scramble that data.
มีการอยู่
เห็นแล้วเห็นแล้ว ทำไมไม่ใครรู้สึกเลยเหรอวะใส่ชุดสักขนาดนี้เนี่ยนะ
Be chill.
ไม่มันนึกว่าเรามาคอสเพย์ไง
There's a guard here.
กล้องเอาเลยเพราะกล้องชัวร์นั่น
That looks like the server we're after.
กูรอด
Get that scramble going.
นั่น นั่นรอด
มาห้องนี้มาห้องนี้มาห้องนี้
ได้แล้วได้แล้วเจอแล้ว เจอ
Light it up.
โอเค
รอด
All right, let's do this.
ผีมึงดีไอ้โอ้ก็ทำยิงทุกด้านเลยครับ
โอ้ หัวหายหัวหาย
โอ้ก็ ได้
On the ground. Down!
เลยไม่ถึงถึง stealth ตรงนี้ได้ยังไงมันก็ต้องมาเลยไอ้ตรงตอนนี้มันติดซีโฟอ่ะ
เออว่ะ โอ้
หาย ชิป
เข้ามาดิเข้ามาเข้ามา
ไม่หน้าจอหลุดเรือตรงนี้ <coughs> อ๋อ
โอ้ย
ไปนะครับเมื่อกี้คือตัวโปรแกรมมันเด้งนะอัดได้สิบนาทีมันก็เด้งตลอด
Rescue units on the scene. They're going after the civilians. Make sure they return empty-handed or in a bag.
ไม่เป็นไรกูอัดไปอยู่
จะเปิดทำไม
I got those scramblers from Vlad.
เนี่ยความอยู่ความอยู่
Cleaning these flashing technology.
ฮะ เอาความอยู่นี่เนี่ย
That lying son of a bitch.
สำหรับบิชเหมาะสมกับชื่อภูมากเลยฟักอยู่เบะ
On the ground!
เทพทูคืออะไรผมไม่รู้จัก
ฮะ
Stay still!
รู้สึกแกนตากล้องมากเลย รู้สึกเหมือนเสียงทุกคนเบาลงหรือว่าคิดเองวะหรือว่าเพราะกู
เละเละ เดี๋ยวพนักงานอีกสี่สามตัว มันเจอมันวะเจอละมาละ
รู้สึกเหมือนว่าจะมีกระเป๋าอยู่สามใบ
มากันเต็มหน้านี้เลย
กูในตู้เซฟมีกระเป๋าอยู่สามใบนะเว้ย
Spotted a shield!
ไหน
ในตู้เซฟมีกระเป๋าอยู่สามใบไม่ใช่เซฟไอ้อันตู้นั้นใหญ่อะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
ไหนไหนไหน
มีกระเป๋าอยู่สามใบ
มันมีมันต้องเลื่อยเหรอเรามีเลื่อยอยู่เหรอ
ไม่มันต้องดิวอ่ะ อ่ะ
เราต้องเลื่อยด้วยถ้าจะเอาเยอะกว่านั้นนะต้องเอาเลื่อย
ไม่ มีกี่อัน มันบอกว่าจะมีกระเป๋าอยู่สามอัน
อืม เหรอ
เอากระใบก็พอ บอทมันไม่เอา
โอ้ ผมผมเจออะไรดีๆว่ะ
มันให้ขนสองน้อยสองใบไปที่รถแล้วประตูถึงจะเปิด
ผมเจออะไรดีๆว่ะ
อย่างน้อยสองใบ เฮ้ยโอ้ยสีมันต้องเอาเท่ากันป่ะ
ไปมันระเบิด
สีโฟเลยให้ทิกเกอร์เปิด
โอ้โอ้
ช่วยดีกว่าไม่ช้าว่ะ ช่วยช่วยมันช้าเกิน
โบเกอร์โบเกอร์อยู่ไหน
ใครพูดติดแล้ว
โบเกอร์หนึ่งตัว
รีบไป
ข้าง โอ้
วิ่งวิ่งไอ้เฟรมออกไปออกไป
สามสองหนึ่ง
เออว่ะ
พระเจ้าตบโอ้โอ้เยอะเยอะ
ไอเนี่ย ตั้งสบายเลยพี่ อุ๊ยโดนนะ ได้กระโดดมา เดี๋ยวนั่นเฮ้ย
เดี๋ยวผมอยากโอเค
เดี๋ยวของ กูได้ของโดเซอร์โดเซอร์
เป็นโม่อยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยแม่งไม่สบายมันชิบหายจริง
ลบ
ๆช่วยเก็บดีกว่า
ลบ ไม่โดด
แกนปาก ไม่ใช่เก็บไปตรงระเบียง
มันหนึ่ง
กูใส่ไปเลยใส่ไปเลย
ได้ยินเสียงบูลโดเซอร์ว่ะเออบุกเกอร์
ใช่ไงไอ้เออวิ่งเนี่ย สังเกตดู เฮ้ยโคเกอร์
โอ้ โห
ว่าไม่มีแปลกๆตายละ ตายแล้ว
Get the fuck up
ไหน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  โอ้ This clear
นี่คือฟักอินเชีย ไม่สโมกวิ่งอยู่ว่ะรู้สึกไม่มั่นใจเลยตรงนี้
โอ้โอ้โอ้ เจออะไรดีๆ
เกิดอะไรขึ้นวะ ไอไอโดเซอร์อยู่ไหนแล้วโคเกอร์อยู่ใกล้ๆนี่วะ
โดเซอร์เขียว ไม่เข้าว่ะ หน้ากากไม่หลุด
แค่โดเซอร์โอ้กระสุน reload
เว้ยใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วโอเค
เกือบตาย
มี
ถ้าไม่ติดว่ามัน reload นะโอ้โหตายตั้งนาน ชิวชิวเฮ้ยซิวาเนียนโคเกอร์
โอ้อ๋อยังเล่นไม่เด้งก็ว่า
สามนี้แค่ stealth นะ
โอ้โอ้โอ้
มัน alert แต่ ซีโฟร์แล้ว
แกนตา มันเป็นแกนตา
เอาจริงแล้วด่านเนี่ย
แกนตาแกนตา
มัน stealth ได้ความจริงมันน่า stealth ได้ ว่าไหม
โอ้
เฟิร์สหน่อย first aid หน่อย
โอเค
เฮ้ย
โอ้แป๊บนึง
เฮ้ยเฟรม
วางไว้ตรงนี้นะ
ลืมดูเลือดตัวเอง มาดิ
ตัวระเบิดแสงแป๊บนึง
เฮ้ยขอได้ขอได้ ลืมดูเลือดตัวเองเลย โอ้โหซอสเยอะจังเลยดูว่าเลย เยอะไปโดน เฮ้จะเอาตายละ
โอ้
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
You just bought yourself a little time.
ด้านด้านหลังด้านหลัง
Make the best of it.
เก็บหน่อย
นะ
อะไรหลังอะไร
อ๋อ We are lost star เอา แม่นมากเลยพี่
ลูกซองไม่ดีว่ะ แต่กระสุนน้อย
เนี่ยกลัวลูกโบแม่งแรงกว่าอีกนะ
ลูกซองดีกว่าลูกซองดีกว่า
พวกก็แม่ง เอ็ก
จริง ซองแฝดเออ
ใครดรอปวะ เรียกเก็บหมด
Got a cloaker over here.
รู้อะไรบ้าง
โอ้โอ้โดนแล้วไม่โดนไม่โดนไม่โดนรอด
ยัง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 เฟรมหาย
โอ้ตก ยิงยิงมาแล้วปืนมันเด้งขึ้นว่ะ
More units! More guns coming your way, gang!
เราจะพยายามไม่ดาวนะด่านนี้
พวกมึงนั่นแหละ
พยายาม นะ
สมควร เฮ้อ มึงกันสมควรเอาเลือดได้ละ
ตำรวจกับซิวิเลียนเก็บสไนก่อน
เจ็บยังเจ็บยัง
ตายตายละสองตัว ตอนนี้
โอ้
ขอจับขอจับอย่าฆ่าผมนะ ฆ่าผม ส่วนที่มีของต่อเยอะเลย
ไอ้ดิวพังอ่ะดิวพังอ่ะ
ที่อยู่ทาง ประกันให้
ฝั่งนู้นอ่ะฝั่งนู้นอ่ะ
เห็นละเห็นละ
โอเกอร์จะมาตอนไหนยังไม่รู้เลย เดี๋ยวเก็บฟังอยู่ที่ไหนอะ
โอ้
สไนเหรอสไนเหรอไปตัวที่สองมาสไนเก็บเลย เก็บมั่งก็ได้แล้วสไนแบบเต็ม
ไหนไหนเห็นละ
เก็บแล้ว
เอ ที เอ็ม ว่ะลองดูไหม
จบ
ฮะ
ลองเปิด เอ ที เอ็ม ดูไหม
โอเค
เก็บนะ เดิน
ได้เท่าไหร่
แป๊บนึง เท่าเท่ากันว่ะ
สามแสนอ่ะ
สองแสนสามแสนนั่นมันเดฟ
เออเทเวอร์ไปท้าย อีกยี่สิบกว่าวิอ่ะอีกยี่สิบวิ
ลุก ล่วง
สิบหกสิบห้า
ลุก
สี่ ตัวแบง
นายสนายสนาย
โอ้ยตอนนั้นเห็นละเห็นละ
จุบหัวสไนหายไม่โดนโอเคโดนแล้ว เทสลายสองเก็บ ตรงนี้ค่อยฟันมาเฮ้ยเปิดแล้วเปิดแล้ว
This charade is almost done.
เรียบร้อย
Bag some money.
ว่าโคเกอร์ไม่ต้องมา
ห้าสองอันได้ไหมแบกจนมันนี่
โอ้ เยอะ
สามอันพอ
เยอะมาก
นั่นแหละคนละถุงเลย
ไปเลยรีบไปเลย
เอาไปไป
Escape van is parked near the main entrance.
เดี๋ยวไปแล้ว ต้องพักไม่เอฟเค เอฟเค
มันต้องไปที่รถก่อนมันจะ escape ได้
ไม่เอฟเคที่ว่านี่หมายถึงว่าด่าน ผมว่าที่เก็บเก็บให้เก็บชิวให้แล้วกันเพื่อเป็นการตอบแทน
อะไร
ระวังข้างหน้าเนี่ยมันน่าจะมี
มันดอกไป
Cloaker ดักอยู่อ่ะ
เก็บสไตล์
ฟังเสียงเอาฟังเสียง
เดี๋ยว snipe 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 snipe
โบเกอร์มาโบเกอร์ตัวหนึ่ง เจอละ
เพนสไนตายละ
โอ้ยกระสุนหมดกระสุนหมด
ใช่มันมีเยอะหนา เนี่ย
มาเร็วมาเร็วรีบมา
โอ้โอ้ระวังระวัง
เฮ้ยโอ้ยเอฟเอฟ ไม่ออก
ดีมาก
เร็วเร็วใส่เร็ว
โอ้ยเข้าบ้านเย้
ง่ายว่ะ
ง่ายว่ะ ไม่มีเอฟ
จริง
แล้วเกตมอสกูหาย
ผมที่โมดดาวเลยครับ
Outstanding, gang.
ไม่มีเว้ยไม่มี แต่แม่งก็ยังไอเฟรมยังติดอ่ะ
Congratulations on now having friends in high up places.
รู้สึกว่าได้เงินน้อยมาก
Thank you for supporting your senator in such a direct way.
กูได้ไฮ บอดี้ดาเมจอะ ทูทัลดาเมจได้ หมื่น กว่า
I will not disappoint you.
ผมส่วน เอ็กซ์ พี มากกว่า
ก็แต่ เอ็กซ์ พี ไม่ไม่ขึ้นอ่ะ
ดีสึกพิกซอน
ไม่ทำไมเวลไม่อัพ
เหรอ
ดีเกิลซอนเออ
แค่ประมาณสามแสนสี่เอง
ได้สี่แสนกว่า
เปรี้ยวกูไม่อัพว่ะ เออว่ะ อัพ เออ ผมต้องการอีกหมื่นห้า
หมื่นห้า
รู้สึก รู้สึก อือหือ
ไม่เงินเอามาเพื่ออะไรวะ เงินเยอะเนี่ย
โอ้เอากล้องมาทำไมเนี่ย
กูจะได้นับปืนนี้ กูเพิ่งขายทิ้งแบบแบบ
เจ พี สามหก